สวัสดีครับ พบกันเช่นเคย คลิปนี้ก็ชาวราศีพิจิกนะครับ มาชี้โชคกันหน่อยสำหรับแนวทางการเสี่ยงโชคนะอาศัยดวงดาวแทนค่าตัวเลขนั่นแหละครับ สำหรับชาวราศีพิจิกนะฮะบางท่านก็ไม่รู้จะซื้อ เลขอะไรดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของ ความคิดท่านนะแต่ก็ไปวิเคราะห์ดู นั่นแหละครับผมชาวราศีพิจิกนะครับ ผมมองแล้วว่า ราศีพิจิกนี้ยังมีโชคอยู่นะ เพราะว่าดาวเจ้าเรือนการเงินเห็นไหมฮะดาวพฤหัสเขาเนี่ย <coughs> อยู่ในเรือนการเงินอยู่แล้วนะฮะในนวางเขาก็จะอยู่เห็นไหมฮะนวางของพิจิกใช่ไหมฮะก็ถึงกันนะถึงกับตัวชะตานะครับตรงนี้ด้วยนั่นแหละครับผม ของชาวราศีพิจิกก็ถือว่า เกณฑ์หลายๆด้านดีนะฮะเงินเนี่ยนะฮะดาวเจ้าเรือนการเงินอยู่นี่ก็เจ้าของบ้านแล้วก็ดาวเสาร์ด้วยและดาวอาทิตย์นะเป็นเจ้าเรือนเกษตรนะฮะเด่นในเรื่องงานด้วยช่วงนี้น่าจะมีความสำเร็จตำแหน่งหน้าที่อะไรอย่างนี้นะครับแต่อังคารต้องดิ้นรนหน่อยลงอรินะฮะการดิ้นรนการต่อสู้ได้มา ของชาวราศีพิจิก ของคุณเลยนะฮะ สัมพันธ์นะครับมีดาวหลายดวงค่อนข้างดีในตำแหน่งนะฮะสัมพันธ์ดาวพุธ เป็นลาภะด้วยนะฮะพุธเป็นเจ้าเรือนเกษตรลาภะนะครับไม่ทราบว่าลาภะคืออะไรอะไรก็คือในเรื่องที่ทางก็ได้นะฮะอยู่ในระหว่างของราศีกุมนะฮะพบมรณะหรือการติดต่อหรือการพูดคุยที่ทางนะฮะเรื่องผลประโยชน์ที่จะได้อะไรยังไงสักอย่างนั่นแหละครับ อันนี้กำลังวิเคราะห์ดวงดาวนะกลายเป็นดูดวงให้ซะแล้วนะครับอ่ะมาต่อครับ ผมมองเอาง่ายๆเลยนะฮะดาวที่แบบเด่นๆอยู่ก็เหมือนเดิมชุดเดิมของตัวท่านนะฮะก็จะมี57อยู่ใกล้ๆท่านเห็นไหมฮะ ในดาวเจ้าเรือนการเงินก่อนนะฮะเริ่มตั้งแต่ดาวพฤหัส ดาวพฤหัสเนี่ยมาอยู่บ้าน ในระหว่างพิจิกเนี่ยครับแต่อังคารอยู่นี่นะครับถือว่าถึงไหมถึงดาวตีโกนถึงกันนะฮะชุดนี้น่าจะเป็นชุดแบบว่า1 5 3 1 1 5 3นะฮะผมพูดไป1 3 5 7อะไรอย่างนี้นะครับมีมัตยูด้วยนะชุดตีโกนของตัวท่านนะครับ นั้นดาวค่อนข้างจะเด่นในช่วงระยะนั้นหรือเรียกว่าดาวหลายๆดวงนะครับของชาวราศีพิจิก ท่านมีดาวที่ให้คุณหลายดวง ก็เลยต้องมีดาวหมายเลขหลายดวงซะหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดเอาน้อยๆหรือไม่ได้แบบอะไรมากเนี่ย อาทิตย์จะเด่นเป็นเจ้าเรือนช่วงระยะนั้นนะฮะเริ่มตั้งแต่1517อะไรก็ได้ประมาณนี้ไปนะครับ หมายเลขของพิจิกก็จะมี ชุดตีโกนผมให้อย่างนี้มากกว่านะครับทบทวนกันนะฮะ5 7 3 0 1อย่างนี้แหละครับผมในเรื่องของการวิเคราะห์และแนวทางนะครับ ยังไงก็มองว่าชาวราศีพิจิกยังมีโอกาสในเรื่องของการเงินอยู่นะครับเพราะว่าดาวพฤหัสเขา ยังอยู่ในเลนการเงินนะฮะก็บ่งบอกว่า โอกาสหรือด้านโชคลาภก็ยังมีมาได้เรื่อยๆนะครับผมตรงนี้อ่ะคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับชาวราศีพิจิกก็ให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคนะฮะแล้วเป็นส่วนหนึ่งของการวิเคราะห์แนวทางให้กับท่านนะครับผม ขอทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ